ทานคลีนค่ะสามมื้อเลยเป็นเดือนเลยค่ะแต่บอกว่าอุ้ยตัวเองมีพุงอยู่อะไรเงี้ย
สาเหตุคือไม่ออกกำลังกาย กินอาหารคลีนแล้วกินจุบจิบด้วยอันนี้ก็ไม่ผอม
เห็นหลายคนค่ะก็มีการทานอาหารคลีนแต่ว่ามาในรูปแบบของอกไก่ปั่นนะคะ
อกไก่ปั่นขอจัดอยู่ในอาหารเครื่องดื่มสุขภาพที่ไม่ใช่อาหารคลีนละกัน
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลคืออาหารที่ดีแต่กินมากก็ไม่ดี
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับรายการนะคะสวยวันสวยคืนบายสวดอค่ะ
ค่ะวันนี้ปีใหม่น้องอ้อยมีอะไรมาถามหมออีกแล้ว
อ่า ก็ช่วงนี้ค่ะคุณหมอเป็น New Year New Me อ่าคนก็จะแบบเริ่มมาดูแลสุขภาพกัน
อืม <chuckles> อืม
คนก็เริ่มทานอาหารคลีนกันค่ะ หนูอยากรู้ว่าอาหารคลีนคืออะไรคะ
อืม
เพราะแบบบางทีภาพจำมันคือแบบอะไรที่ไม่อร่อย
อ่ะอย่างนี้ถ้าสมมติหมอไม่มีความรู้อาหารคลีนก็คงคิดว่าเป็นอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพ
อืม
มีอาหารครบห้าหมู่
อ่า
มีผัก มีพวกแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตในสัดส่วนที่เหมาะสม รวมไปถึงการปรุงที่รสชาติที่ไม่จัดจนเกินไป
อืมแล้วหลายๆคนค่ะเข้าใจว่าการกินอาหารคลีนเนี่ยทำให้รูปร่างดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจริงไหมคะ
ปกติแล้วอาหารคลีนอะปริมาณแคลอรี่มันก็จะน้อยกว่าอาหารทั่วไปที่เราไปกินอาหารตามสั่งอยู่แล้ว ดังนั้นคือถ้าเรากินในเอ่ออาหารคลีนสามมื้อเทียบเท่ากับอาหารธรรมดาอาหารตามสั่งร้านทั่วไปสามมื้อกินอาหารคลีนก็ยังผอมกว่า
อืม อ่า
แต่ในกรณีที่กินอาหารคลีนแล้วกินจุบจิบด้วยอันนี้ก็ไม่ผอม
แล้วถ้าเราต้องการดูแลรูปร่างเนี่ยเราจำเป็นไหมคะว่าต้องคลีนทุกมื้อเลยตลอดเลย
อันนี้แล้วแต่คนแล้วกัน แต่สำหรับหมอคือหมอกินปกติ คือแต่ว่าโอเคอาจจะมีการเพิ่มผักหรือการมีเพิ่มโปรตีนเพิ่มมากขึ้น
อืม
การเพิ่มโปรตีนเพื่อทำให้มันอยู่ท้องมากขึ้น หรือในกรณีที่คนที่เล่นเวทก็จะทำให้เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้น
อืม
แต่ในการกินผักเนี่ยเพื่อให้การขับถ่ายของเราเนี่ยเป็นการปกติ แต่ถามว่าจำเป็นที่ต้องกินคลีนทุกมื้อไหมอันนี้แล้วแต่คนละกัน แล้วก็ความสะดวกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เห็นหลายคนค่ะก็มีการทานอาหารคลีนแต่ว่ามาในรูปแบบของอกไก่ปั่นนะคะ
อืม
อันนี้อยากทราบว่ามันช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างคะ
โอเค อกไก่ปั่นขอจัดอยู่ในอาหารเครื่องดื่มสุขภาพที่ไม่ใช่อาหารคลีนละกัน
อืม
เออเราจะเห็นคนกินอกไก่ปั่นในกรณีที่แบบเขาเล่นเวทหรือเขาออกกำลังกายแล้วอยากเสริมสร้างกล้ามเนื้อและต้องกินโปรตีนเยอะขึ้น
ต้องการโปรตีนเพิ่มอืม
ดังนั้นก็คืออันนี้เป็นทางเลือกแต่ไม่จัดเป็นแบบในกลุ่มอาหารสุขภาพมากกว่าอาหารคลีน
อาแล้วบางคนเนี่ยอยากดูแลรูปร่างมากๆเลยแต่ว่ากินแต่อกไก่ปั่นแทนมื้ออาหารเลยอันนี้คุณหมอแนะนำไหมคะ
ถามว่าได้ไหมได้ไม่ได้ผิดแต่จริงๆแล้วเราอยากให้ใช้ชีวิตประจำวันปกติมากกว่าเพราะจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะกินอกไก่ไปได้ตลอดชีวิต
ใช่
อ่าดังนั้นโดยปกติก็คือกินมื้อปกตินั่นแหละแต่ว่าเน้นเป็นแบบ calorie intake กับ calorie output ที่แบบว่าอ่าแตกต่างกันถ้าเรา intake เยอะมากกว่า output เราก็อ้วนถ้า output มากกว่า
อา
intake เราก็ผอมแค่นี้เอง
หลายคนเนี่ยทานคลีนค่ะสามมื้อเลยเป็นเดือนเลยค่ะแต่บอกว่าอุ๊ยตัวเองมีพุงอยู่อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอว่าสาเหตุมาจากอะไรคะ
สาเหตุคือไม่ออกกำลังกายถ้าแบบคนกินคลีนอยู่แล้วน่าจะแบบไม่ได้อ้วนมากอ่ะเออดังนั้นอาจจะเป็นคนที่ไขมันไปสะสมบริเวณพุงมากกว่าดังนั้นอาจจะต้องมีการออกกำลังกายร่วมด้วยเพราะว่าการกินคลีนอย่างเดียวสุขภาพเอ่ออาจจะแข็งแรงแต่เราถ้าเราไม่มีกล้ามเนื้อไม่มีอะไรมันก็ไม่ได้แข็งแรงไม่ได้สุดเนื่องจากว่าระบบไหลเวียนหัวใจของเราอาจจะไม่ได้ทำการสูบฉีดอืม
อืม แล้วเหมือนบางคนอะค่ะทานคลีนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวดีขึ้นเพราะเหมือนแบบร่างกายมันอักเสบน้อยลงจริงไหมคะ
รู้สึกผิวดีขึ้นหมอคิดว่าเขาอาจจะมีการกินอะไรที่ดีขึ้นตัวอย่างเช่นไขมันที่ดี อ่ากินผักมากขึ้นจากการที่คนที่ไม่เคยกินเลยหรือว่าปกติแล้วอาหารคลีนส่วนใหญ่ข้าวจะเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีซึ่งมันจะมีวิตามินอื่นๆมากขึ้นซึ่งมันโดยปกติเราอาจจะไม่ได้กิน
อืม อา อืมๆ
สมมติว่าเรากินข้าวขาวแล้วเรามากินข้าวสีมีวิตามินเพิ่มมากขึ้นนอนดีเพิ่มมากขึ้นสุขภาพก็จะดีขึ้นเออเออเรื่องน้ำตรงน้ำตาลอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นสาย
อืม
anti-aging เนาะอันนี้ขอไม่พูดถึงดีกว่าเพราะเราก็ไม่รู้เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
โอเค บางคนน่ะทานอะโวคาโดข้าวกล้องนมโอ๊ตอะคือจริงๆอันเนี้ยมันก็ดูเป็นอาหารคลีนแต่จริงๆก็มีให้พลังงานแล้วก็ไขมันที่สูงเช่นกัน
คือส่วนใหญ่คนที่ healthy หรือว่าคนที่เขาแบบว่าเลือกกินอาหารที่แบบมีประโยชน์และสุขภาพส่วนใหญ่เขาจะมีการกินพวกอะโวคาโดหรือจำพวกถั่วเนื่องจากว่าโปรตีนหนึ่งให้โปรตีนสูงอันที่สองมันเป็นไขมันที่ดี
อืม
เออแต่การกินในปริมาณที่มันมากๆมันก็ไม่ดี
อ่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลคืออาหารที่ดีแต่กินมากก็ไม่ดี
แล้วบางคนนะคะอยากแบบดูแลรูปร่างแต่แบบกินคลีนไม่ไหวจริงๆหรือแบบว่ายังติดรสชาติแซ่บๆอยู่อยากกินส้มตำอยู่คุณหมอมีวิธีแนะนำไหมคะ
ก็กินไปเลย ก็กินไปสิก็ไม่เป็นไรกินได้กินทุกอย่างได้ปกติอ่ะถ้าสมมติว่า strict จริงๆก็คือนับแคลอรี่แล้วไปออกกำลังกายการที่เรามีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เหมือนมีเราเราก็มีเหมือนมีเตาเผาว่า
อา เตาเผา
มีเมตาบอลิซึมในร่างกายที่ดีขึ้นเรากินเท่าเดิมเราอาจจะผอมลงก็ได้เนื่องจากว่าเรามีกล้ามเนื้อในการช่วยในการเผาพลังงานมากขึ้น
อืม
อืม
ก็ยังกินแซ่บได้อยู่ถ้าออกกำลังกาย
เออกินไปเถิดอืม
กินไปเถิด <laughs> บางคนค่ะคุณหมอกลัวเครื่องปรุงมากกลัวโซเดียมกลัวแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะกลัวตัวบวมหรือกลัวแบบดูอ้วนขึ้นอย่างเงี้ยคุณหมอคิดว่ายังไงคะ
การที่เราจะกินจนเราแบบกินโซเดียมจนเราบวมได้คือเราต้องกินโซเดียมในปริมาณมากเนาะแต่ในความคิดหมอคือถ้าปรุงโดยที่เค็มอยู่ในระดับที่มันปกติไม่ได้แบบ
อ่ะ
เค็มโดดหรือว่าเค็มจนเพื่อนบอกว่าทำไมแกกินเค็มจังเลยหมอว่าก็ปรุงไปเถอะแล้วก็กินน้ำเยอะๆตาม
อ่า อ่า
เนาะ
สรุปแล้วค่ะในเรื่องของการกินก็สำคัญแต่ว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้เราแบบเอ่อมีน้ำมีนวลขึ้นหรือดูตัวบวมอะเป็นเพราะอะไรคะ
ก็คือกินมากกว่าใช้
อ่ะกินมากกว่าใช้
ก็คือสรุปคือถ้าเราอยากผอมคือเราต้องใช้ให้มากกว่ากิน
อ่า
อันที่สองคือมีการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพื่อช่วยสร้างเตาเผาให้กับร่างกาย
อืม
อันที่สามคือพักผ่อนให้เพียงพอเนื่องจากว่าการพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยคือมันจะเพิ่มเมตาบอลิซึมในร่างกายให้เราดีขึ้น
อ่าอันนี้ก็สำคัญ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อยิ่งเราอายุเยอะขึ้นนะคะถ้าเด็กๆเข้าวัยสามสิบเราจะเห็นได้ว่าเราอ้วนง่ายขึ้น
อ่า
เมตาบอลิซึมเราแย่ลงเพราะเราไม่มีเวลาในการออกกำลังกายดังนั้นก็คือถ้าเราหันมาออกกำลังกายนอนได้ดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นไปด้วยอืม
อืมค่ะวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้ออาหารคลีนหรือคนที่กลัวเครื่องปรุงนะคะ